สวัสดีค่ะแฟนๆ ตอนนี้ค่ะพิมพ์ใจกาวาสิ เดินทางไป อาสมาศค่ะ ไป ถ่ายบัตรนะคะ บัตรเบิดอายุพอดีค่ะ ก็เลย สิบอกข่าวแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะ คือวันที่17ค่ะ 17 กุมภานี้ลำอยู่ที่ครัวเดือนเพ็ญค่ะ ก็มีหลายๆศิลปินด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับพิมพ์ใจนะคะ ติดตามพิมพ์ใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณแฟนๆเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ค่ะแฟนๆกะเบิ่งกระรอกกระแตไปตามอัตภาพก่อนกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าบ้านของพิมพ์ใจมีทุกอย่างค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ป่าค่ะ ขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์ใจกับน้องแก้มนภาได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนครัวเดือนเพ็ญนะคะ ซึ่งมื้อนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆนะคะ ถือว่าศิษย์เก่าของอาจารย์คำเกิง ทองจันทร์ค่ะ ซึ่งเพิ่นจากไปก็นานพอสมควรค่ะ และก็พิมพ์ใจได้เกิดเดือนเพ็ญน้องแก้มนภานะคะ ได้เกิดขึ้นมาในศิลปินหมอลำ ก็เพราะว่าครูอาจารย์คำเกิง ทองจันทร์นะคะ มื้อนี้ดีใจนะคะ บ่ว่าสิเป็นศิษย์ต้นศิษย์ปลาย และศิษย์ที่พิเศษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์ใจยังเอ่ยบ่ทันได้ถึง ก็คือพี่เรียนของเฮาค่ะ เดินทางมาจากกรุงเทพฯนะคะ มาเยี่ยมเยียน
มาเล่น มาเยี่ยม
มาเยี่ยม
เยือนนะคะ ครัวเดือนเพ็ญเฮามื้อนี้
ค่ะ
นะคะ เอาอีน้อยๆมันมาแต่ไสอีกบัดนี้
ว่ามันหลานข่อยบอก
<laughs> มื้อนี้นะคะ เฮาสิมาสร้างความม่วนความซื่นให้ผู้ชมทางบ้านฟัง เพื่อสิได้ฟังม่วนนำกัน
ค่ะ
ฟังเอาม่วนนะคะ
ฟังเอาม่วน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมื้ออื่นเอื้อยพี่เรียนเพิ่นสิกลับ กทม. เฮาก็เลยว่าอยากสร้างความสุขให้เพราะว่าเอื้อยลาวมักหมอลำ
จ้า ถูกต้อง
มีน้องสาวเป็นหมอลำ ลำให้เอื้อยฟังแหน่ล่ะ เฮ็ดอีหยังก็ได้ให้มันม่วนๆแหน่
แก้มนภาก็เลยต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้เป็นแก้วหน้าม้าก็ได้เด้อค่ะ
เอ้ย แก้มเจ้าเป็นแก้วหน้าม้าบ่มื้อนี้ แต่ว่าลาวว่า หนูว่าคันเจ้าเป็นแก้วหน้าม้า หนูสิบ่เป็นอันนางพันธุรัตน์ติซั่นนะ
ซั่นตัว
ก็หุ่นสวย
ม่วนค่ะ ม่วนที่ครัวเดือนเพ็ญ ครัวเดือนเพ็ญมีการสนุกสนาน มีความม่วน พร้อมด้วยอาหารการกิน ซึ่งมีตั้งแต่แนวแซ่บๆนะคะ มื้อนี้เมนูใหม่ก็ยังมีมานะคะเพราะฉะนั้นดีใจนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสปีใหม่นะคะ ถือว่าบ่ทันได้โดนได้นานนะคะ เอาจังซี่ก็แล้วกันค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของเฮา
เพื่อความพร้อมเฮา
นะคะ
เตรียมความพร้อมก่อน
เตรียมความพร้อมก่อน
ไผสิลำก่อน
เอาพิมพ์ใจกันแล้วกันค่ะ
เอาไอ้ยิ้มลำก่อน พวกหนูฟ้อนเนาะ
จ้า
เว้านัวหัวม่วนจักหน่อยก่อน
ค่ะ
มาเว้านัวหัวม่วนกัน
เอาพิมพ์ใจวอนแฟน
เอาเอื้อยลำโลด ลำก่อนใดม่วนเบิดนั่นล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสาวติ๋มยิ้มบ่หวาน เฮาจังชัดชา
นาวนำกันแม่นบ่พี่
ยาวนำกันด้านหน้าเวที
โอ้ มื้อนี้พิเศษเลยเด้นี่พิเศษมากๆเลยเด้นี่เนาะเอแจมเนาะ
ถูกต้อง ค่ะ
เอา เอแจมเจ้าอยู่ทางนั้นเด้อ หนูอยู่ทางนี้ ขนาบเราไว้ แม่นบ่ อาจจะมาโชว์คักแท่นี้จะมาโชว์คักแท่นี้
ลาแฟนจะมาหรือไม่หรือจะลืมพิมพ์ใจบัดจะได้น้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ
คนลุก
พวงมาลัยแฟนแฟนใส่คอบอกเคยเตือน ละเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบ่เป็นกาลืมมอง
ไม่เด็ดเพิ่น <laughs> ลูกพ่อ
ละบางเวทีจนน้ำตาแลรินอดน้อย ใจว่าไรแฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคืองเคือง ละเมื่อไรฟ้าเคืองเคืองพิมพ์คนละเบงน้อจดหมายโอ้
คนคิงลูกเลย
ดูแต่พวงมาลัย เป็นคู่ใจโอ้ย ไม่อามโอ้ กว
ป๊าดสมมวนกักแท้
อ้าว
ผู้ใดสิมีน้ำใจก็โอนมาเด้อพี่น้องเด้อมาไล่ออนไลน์ก็ได้จะไม่ได้ยิ้มแล้วละมวนคักมื้อนี้
บ่ต้องห่วงละค่ะคันเสียงดีปานนี้มาอีก
ไม่ลองมวนคักมื้อนี้
จ้า
ไม่มื้อนี้ ซาวเสียงหรือว่าระบบโดยน้องอุทิศท่องจันทร์นะคะน้องกิโต
จ้า
อ้าว
ขอบคุณทัดนาแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องบอนพี่อูดน้องติ๋วรักกันเปลมปรียังไม่ลืมตะกร้า จากไป ก็เพียงกายา จากไป ก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไกลไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนู เป็นกาน้อยนายคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความลางที่ยังเตือน อดีตความลางที่ยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม
เจ้าคือก่อนพี่พอนี่
โอ้ยได้จะให้ยังเป็นเพื่อนอย่าคอยเตือนหาสาวพิมพ์เพื่อได้ยิ้มไปใส่กำลังใจส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นลำเพื่อนบอกถึงแรงใจที่กันให้ฉันดอกของเคยให้เขียนว่าพวงมาลัยที่เคยให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเกินกะถึงขั้นนึงเจ้าถูกงอน จอนจอนจอนเกิดพลังขาสนเงินทองลอยละลองเหมือนนกเกี่ยวทองบินจร อยู่จากคนผิดบางนกไว้มีร่างไม่แน่ไม่นุ่มตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้จะนอนไหนเออ คืนนี้ก็สุขหัวนอนใจกาพักผ่อนก่อนนะพี่เออ ตะวันจับฟ้าตีทองจะกลังก้าวของจากกันมันเคยสุขได้พรได้ฟ้าแฟนจงได้อยู่กินเสบาย อย่าจนจนเหมือนหนูเลยอย่าจนจนเหมือนหนูเลยสิ้นสิ้นลูกอยากให้สุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมถนอมกันเนื้อพี่สุขสันต์พร้อมถนอมกันเอิบอิ่มแฟนข้อพิมพ์ใหญ่หน่อยสบายบางอย่างเอาขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขลังเลยสื่นบัดจะมีกูสื่นบัดจะมีกู
เอามาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ความมวลเริ่มขึ้นแล้วเนาะค่ะที่ครัวเดือนเพ็ญเพจครัวเดือนเพ็ญนะคะมามวลมาซื่นน้ำกัน
สันตัว นะคะ
<laughs> นะคะ
มากินอาหารแซ่บๆฟังหมอลำมวนๆเด้อค่ะ
สดๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ผ่านไปมวนบ้าค่ะ
ป้า ดไอ้ยิ้ม
มวนตะเนาะ
เจ้ามาขึ้นล่ำมวนคักแท้
เอามันอยู่กับระบบเสียง
คิดพ่อ ตาข้าวสมัยหนูเป็นเด็กน้อย
ดีใจค่ะดีใจที่ได้มาเห็นหลานถือว่าหลานเนาะน้องโตของเฮาค่ะถือว่าเป็นหลานเพราะว่าเป็นลูก
จ้าแม่น
ชายของอาจารย์คำเกิงท่องจันทร์นานๆจึงได้มาเห็นนะคะ
ตอนนี้เขาเก่งเขาขนาดว่า
นั่น
เฮ็ดเสียงให้เฮาล่ำได้
เกิด ถูกต้องนี่แหละเขาว่าตามรอยพ่อนะคะพ่อเป็นผู้เก่งทางเขียนก่อนเป็นผู้สอนหมอลำพ่อดีลูกไส้นะคะก็ถือว่าเขาเก่งมากๆเลยนะคะดีใจหลายนะคะที่ได้
คิดเบิ่งซำใดโลด
เก่งสำนีท่านโบท่านได้พ่อจะน้อยแจ่มน่ะผ้าสิผ้าไปล่ำก่อนน้ำสันเทเดียวเนี่ย
ยายแก้มพุ่นน่ะไม่เจ้าแม่พุ่นแม่ไม่เจ้าแม่
ไม่หยาดตะมู
อันนี้สันบอก
จบลงไปว่างหัน
เอาต่อไป ค่ะ
ก่อนล่ำพี่ยิ้มพิมพ์ใจเพชรพลันชัยอันผู้ใดแต่งเรื่อยก่อนล่ำก่อนเนี่ย
อันนี้ก็อาจารย์คำเกิงท่องจันทร์ค่ะ
คุณพ่อคำเกิงทองจันทร์ของเรานะคะเป็นผู้แต่งบัดนี้เอแจมเจ้าเป็นผู้ที่สองเจ้าสีล่ำเนี่ยบัดนี้
ค่ะ
บอกคะ
เจ้าสีเอาแบบไหนเจ้าสีล่ำแบบไหน
ล่ำเพิ่นกับแนวมวล
ลำเพลิน
เป็นตะเป็นหมอลำคอ
ค่ะ
มีเศร้าก่อนใดมาโต
เข่าคือ
เปิดมาโหลดล่ำในเบิดละเท่า
เปิดมา
ว่าแต่เป็นสีเพื่อนแนะนำเลย
กูบ่ยานจะคนอีหยังกูก็บ่ยานมานะมื้อนี้ ท่านผู้ใดว่าบ่ม่วน
บ่ยานตัว
เปิดลำเพิ่นมาโหลด
เงินไหลมาเทมา
เปิดลำเพิ่นเลยลูกหล่ะแจมนาผ้าเพชรพลานใช่ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์จะกินอาหารแสบๆต้องมาหาครัวเดือนเพ็ญนะคะ
ค่ะ
มือนี้
เมื่อนี้เฮามาสร้างข้อมูลความซื่นทางเพจ
เราว่าแม่นว่า
ให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
แมน
และคันที่เป็นแบบนี้พิมพ์ใจกับแกนนภาสิมาดูก็มู
สิมาดูติเอ้ยว่ามันแม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ขอบคุณทาง น้องหน่อยเดือนเพ็ญเนาะเอาสิน่มีฝากผู้ละพื้นสองพื้นกระนุงโช่จะหน่อยตัว
ใช
นะคะ
เอาจังซี่ล่ะเฮามามวนกันเฮาเป็นพี่เป็นน้องกัน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ออดซ้อน
เมื่อคืนนี้น้องก็ไปนอนบ้านเอื้อย
จ้า
ไปหาพวกเอื้อย
ค่ะ
จ้า
มวนกันตายว่าฮอดจะทุ่มเมื่อคืนนี้
ค่ะ
จะบ่ต้อง
ไอ้แจมไปบ่เป็นเลยเมื่อคืนนี่
นะคะ
หนักเงิน
มีแต่ใดกับใด
เอาก่อนยังละมัน
ก่อนไหนก่อน
ว่าถ้าเปิดมากกว่านำเราด้วยนี่
สาวติ๋มยิ้มเมื่อวานบ่
ค่ะ
โอ้ยเอา
เย่สิเป็นผู้เกินเอาน้ำกันเลยนะคะ
อ่ะจ้าจ้า
เอาสาวติ๋มกันแล้วกันค่ะ
ค่ะ นะคะป่าเลี่ยนกับหัวขวนกากกากอยู่หัวมือหนึ่งอายุต่อได้
หัวขวัญหลานหน่อยบ่
80 ปีคนนี้
เสียเงินกับหัวได้
นะคะ ต้องขอบคุณป่าเลี่ยน
ค่ะมาฟังสาวติ๋มยิ้มเบาหวานกันแล้วกัน
ให้ ผู้
แต่
ค่ะ
ใดเป็นคนเกิน
ว่ามือนี้สาวติ๋มยิ้มหวานค่ะเพราะว่าได้เงินแน่อยู่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอาหารแซ่บต้องครัวเดือนเพ็ญค่ะ
พอ แต่เลี้ยวกันนะ อย่าทำตามัน
อย่าทำตามัน ใส
ใส ขั้นสนใจให้รักยิ้มติ๋มลา
สนใจรักยิ้ม ลา
ยาสุมือ
ยาสุ
และยิ้มบ่หวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวเต็มเมือง
ละยิ้ม เดี๋ยวฝีมือ
ข้า รอง
สิโตกหันได้ลูก
ละอายอย่าชมสาวติ๋ม แล้วอิ่มพอเอ้ย
มันสิโตกหันนี่ล่ะร้านมันแก้มจะมันยากเนาะ
ย้ำเห็น เยี่ยม
เอาสาวติ๋มยิ้มหวานมือนี้มวนๆต้นฉบับพี่พิมพ์ใจเพชรพลานชัยคุณพี่จำนภาเพชรพลานชัยเดือนเพ็ญเพชรพรค่ะ เอ้า ขอมาเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์แน่ค่ะ เฮ้ยแอวเพิ่นสะบอ่อนซ่อนแท้
หาแต่หมอลำสิ่งนี่อย่างลำเพิ่นก็สิ่งได้ จะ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 
โอ้ยได้ใช้
ได้ เหลียวเห็นหน้า
เห็นหน้าเขามา
มาเป็นแดง
เดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแฟนหรือไม่แฟนเพิ่นบอกหรือสู่ผู้ใดทรงยิ้มให้นิดหน่อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้าน
หวานได้หวานไอจะหวานคำห่างขั้นเสียวเงินรักให้ไปจ้างมองอื่น
เสด็จชายเอ่ยทิ้งบอกให้ทิ้งส่วนไปส่วนละแบ่งหมื่นแสนสาวแป้นสาวแป้นยิ้มหวานสาวแป้นสาวแป้นยิ้มหวานบ่เห็นมีจานสาวบ้านนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีทะเลยพี่จ๋าอย่ามาตีทะเลยอย่ามาย่อเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
คุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าหน้าด้านมือบอน
สงสัย
ไปเห็นใคร
ทำก่อนจึงกลับไปนอนละกอดหมอน
วุ่นวาย
จึงกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวาย ไม่เห็นละไปยิ้มก่อนสงสัยอายไม่เห็นละไปยิ้มก่อนโอ้มานอนคิดเล่นเป็นนางว่าติงหาได้ยิ้มถูกเมืองยับเห็นว่าจะเป็นไม้ยอกยอกคนที่น้องเห็นไปจอบผู้สาวห้องมันไผ่
เห็นไปจอบผู้สาวห้องมันไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมา
เห็นเพียงหน้าสิมาก็ให้ยิ้มง่าย
เห็นเพียงหน้าสิมาขอให้ยิ้มง่าย
น้องบ่กายดอกยิ้มแท่งไว้ผู้เดียว
เด็กอย่ามาแก่ละนะของติ้งจะซื้อได้จิ้มหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงเด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงถือว่าคำสองก็เป็นบ่วงมัดใจ
ยิ้มอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามยิ้มเลยพี่จ๋า
มาข้ามจังเชยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชา
เก็บน้องเอาของฝากต่อมาเก็บน้องเอาของฝากต่อน้องบ่ขอรับวันถึงให้บ่เอา คุกเข่ากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าพ่อ ที่ป่ารู้ว่าสักคอระผีหักคอหลอกล้อเทวา ใครจ้างไปเป็นสักขี พูดผีบอกเก่าเทวา อยากลาสาบานต่อหน้าพระคำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงคอพอเพียงนั้นยางว่าลงทันสายย้อนฟ้าผ่าเสด็จใจเอ่ยตายนั้นนั้นตรงกวางยางสิได้เก็ดกินน้อยเฮ้ยน้อยน้อยเฮ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยจริงตีนน้อยจริงตีนกันมามีสาวพิมพ์เสียงสิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้
ก่อนงานก็ยังได้
เสนอนน้ำจากสามคืนก่อนงานก็ยังได้ก่อนก็ยังได้ โอ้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  กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากมากินข้าวแซ่บๆอาหารแซ่บๆครัวเดือนเพ็ญเท่านั้นทั้งอร่อยทั้ง
4 โมงเช้าถึง2 ทุ่มค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับพวงมาไล่พวละพันสองพันค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้และก็
ะ
ค่ะ
การส่งเสริมครัวเดือนเพ็ญของเฮาค่ะ
สิบ่ค่อย มีจักเทื่อดิเนาะเอ่ยเนาะเฮามาพอกันแล้วก็ล่ำก่อนเดียวกันน้ำกันนะคะ
จ้า อันนี้เป็นกรของน้อง เดือนเพ็ญบ่บัน
ก่อนได้บ่นี่เอาสิ
เอาเมียแท็กซี่ต่อเฮา
โอ้
เอาผู้ละทอนละทอนโดดเฮาอย่าใส่หยาดกันแล้วมันสิคือหมากัดกัน
ไม่ หนูบ่ได้ไง
เดินเดินมา เดินเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำไม่นึกแก่ละแฟนคอยไม่นึกแก่ละแฟนคอยภัตตาสำน้อยมาดังฟังลาม
ดูดูสิจะอยู่หรือนี้จะให้พูดพร่ำออกรถหาเงินหน้าดำออกรถหาเงินหน้าดำแอบมาเต้นรำกับสาวน้อยสำราญค่าบ้านก็ยังไม่ให้ค่าไฟก็ยังนะพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นาน
ไปก็นั่นพี่ ขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานขอไปทำงานทำไรไถนาลาระอายไปไปลาก่อนลาระอายไปไปลาก่อนอยู่ไปรวนเดือรอตายแน่อีหลีซุ้มแท็กซี่หน่อยใหญ่ไปมันยายคือแฟนจะบอกหวังมาละทางบ้านบอกหวังมาละทางบ้าน
จบแล้วเตี้ย
ว่าจบจังไหน
จบแล้วเนาะแกมนะผ้าหลัดเขาต้อง ทำเวลาจักหน่อยผู้กดไลค์กดแชร์เขาจังได้เบิ่งดู
โอ้มันจะได้ก่อนไม่อีก
ใช่ มันได้ฟังหลายก่อน
โอ้โห จบก็จบเร็วโพด
ชะ ชะ ชะชะ จะมันมวนคักเด้อมาขั้วเดือนเพ็ญพี่น้อง ต้องขอบคุณสำหรับครัวเดือนเพ็ญ
อีหยังก็เมียแท็กซี่บอกก่อนเนี่ย
เมียแท็กซี่แต่แกมนภายานมันโดน
เพราะว่าแท็กซี่หากินยาก ต้องรีบจัดการและต้องสีก